สวัสดีครับ <coughs> อยู่เราเพิ่งฝ่าฝนกันมานะฮะวันนี้ใครติดฝนกันบ้างครับ
หอม
เขาบอก ซี เอฟ ชุดอยู่อยู่เหยียบเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ซีเอฟชุดหนูอีกแล้วเหรอคะ
น้องคุมโทนน้องชอบสไตล์นี้
ของยูโตะหนูจะบอกว่าวันนี้หนูได้ขนมมาค่ะนั่นคือแบบมะม่วง
นี้ หวานไหม
ไม่ไม่มันเป็นมะม่วงอบแห้ง
อ๋อมะม่วงมะม่วงอบแห้ง
นี่ค่ะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวไปทาส่วนลดกันนะครับทุกคน
อร่อยมากเลยค่ะ
ในยูชูชูให้เขาดูซิว่ามันคืออะไรชูใกล้ๆชูใกล้ๆ
คือมะม่วงค่ะมีพี่ที่ส่งมาให้
<coughs> เอฟมะม่วงค่ะ <laughs> ตอนนี้พวกเราเริ่มเรียนรู้เพื่อที่ไม่ให้ตะกร้าเราปลิวไปนะครับ
มาม่าบอกว่าอย่าหวั่นมารีมาม่าบอกห้ามเขาอย่าเขาหวั่น
อะไรนะ
ห้ามเขาหวั่น
หวานคืออะไร
เป็นกำเมือง
แปลว่า
ไม่บอก
ผมไม่ค่อยทานมะม่วงอันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ
มะม่วงมะม่วงอบแห้ง
มะม่วงแห้งมะม่วงแห้งไม่ค่อยทานนะครับชอบทานแบบมะม่วงสุกจริงๆมากกว่าแล้วก็ต้องข้าวเหนียวด้วยนะครับ
<laughs> ข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวที่กินกับหมูปิ้งอะค่ะแล้วกินกับมะม่วง
ไม่ใช่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนทูเดมูนนะครับเขาบอกพี่ก๊อตหล่อมากคิดถึงกรีซสวัสดีนะครับคิดถึงเหมือนกันนะครับทุกคนสบายดีนะครับสบายดีกันนะครับทุกคนยี่สิบห้านี้มีอีเวนต์นะครับที่โคราชเซ็นทรัลโคราชมาเจอกันได้นะครับเวลาสามโมงงานเพลินคราฟศักดิ์สิทธิ์เพลินคราฟเดี๋ยวมีเวิร์กช็อปหมายถึงว่ามีกิจกรรมร่วมเล่นนะฮะมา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 เจอกันได้นะครับเขาบอกถอดหมวกหล่อขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวฟูอะครับไม่ได้ใส่หมวกดูดิหัวฟู
ยังไม่ได้ไดผม
เออฝ่าฝนมาทุกคนก็เลยหัวฟู
เขาบอกว่า
อยากให้มีงานเชียงใหม่บ้างอยากไปดูถ้ามีแล้วไปดูไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ถ้า ถ้ามีงานที่เชียงใหม่แล้วไปดูไหมครับเหมือนจะมีนะวันนี้น้องดูเหนื่อยๆนะคะใช่ครับเพิ่งออกกำลังกายกันมาแล้วก็ฝ่าฝนมาไลฟ์เนี่ยแหละครับไม่เหนื่อยเลยชิลชิล
กระโดดเชือกใครชนะให้ทายค่ะให้ทายว่าใครชนะคนที่ตอบถูกจะได้
คือ มาโคราชวันไหนกี่โมงมาวันที่สิบห้าเดือนนี้นะครับเวลาสามโมงเย็นที่เซ็นทรัลโคราชถ้าใครอยู่โคราชมาเจอกันได้นะครับเป็นงานเพลินคราฟศักดิ์สิทธิ์เพลินคราฟเป็นแบบเวิร์กช็อปเป็นแบบไทยๆอะไรเงี้ยผมก็ไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ย
ทุกคน
มาเจอกันเยอะๆนะครับ
ทุกคนตอบแบบไม่ต้องสืบเลย
ว่า
นะ
ว่า
อืม
อ๋อลิชี่ชนะ
ไอชีชนะไอชีชนะไอชีชนะ
ไม่จริง เออเสมอ
พูดโกหกเหรอ เดี๋ยวฟ้าผ่านะ ฝนกำลังตกเลยนะ
เสมอ
พูดดีๆ
โอเค อยู่ชนะ
ให้อีกที
อยู่ชนะก็ได้อยู่ปรับเสียงให้
ไม่ใช่ชนะก็ได้เบฟยูแพ้ หนูจะเอาคลิปตอนจบมาลงให้ค่ะว่าใครชนะ เพราะว่าเขาตัดตอนที่เขาโดดเฉยๆมา แต่หนูมีตอนจบค่ะ
ไม่มันรีวมันได้แค่สามสิบวิไง
ไม่ใช่คือเขาอะโดดจนเขาแบบไม่ไหว
ใครวะเนี่ย
เขาขอไกลด้วย
ไม่เอา
เขาโดดจนเขาไม่เขาโดดจนเขาไม่ไหวแล้วก็
ไม่อยากคุย เขาบอกไลฟ์ไลฟ์ยูโดนปิดกั้นอ่ะยูรีอีกรอบไหมตอนนี้ซื้อหลายกล่องเอาไปฝากเพื่อนเขาชอบมากขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับอุดหนุนได้เรื่อยๆนะครับ พี่ก๊อตอยากเจอพี่ก๊อตค่ะนี่ไงครับยี่สิบห้านี้ไปเจอกันที่เซ็นทรัลโคราช เวลาสามโมงเย็น กับงานเพลินคราฟ สนใจไหมครับ เพลงยุคเก้าสิบ เพลงอะไรอะครับ ช่วงนี้เล่นซีรีส์เก้าสิบอยู่ก็มีหลายเพลงนะที่เข้ามาในหัวแต่ว่า ไม่ทันอะไม่ค่อยได้ฟังอะ
เข้ามาในหัวเหรอพึมพำให้ฟังหน่อยสิ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไหนลองคอคอให้ฟังหน่อย
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า
มันเข้ามาในหัวแล้วนี่ร้องให้ฟังหน่อย
ไม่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 
เดี๋ยวจะให้พี่ๆเดาว่าคือเพลงอะไรเอ่ย
ไม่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 
เอาน้อย
กำลังนึกอยู่ว่าเพลงอะไรที่
ก็เนี่ยที่อยู่นึกอะ
ไม่แค่นึกชื่อเพลงไง
ไม่ลองพึมพำออกมาเดี๋ยวเขาจะช่วยให้พี่ๆช่วยนึกชื่อเพลง ฮือฮือฮือแบบนี้ก็ได้ฮือฮือ
ฮอลลีวูดเกมไนท์มันไม่มีมีมีไม่ไม่ไม่มีจำทำนองไม่ได้แต่กำลังนึกชื่อเพลงอยู่ว่าตอนนั้นเขาพูดเขาพูดถึงวงอะไรกันตอนที่ยุคเก้าสิบนะวงอะไรกำลังมา
อืม
บอยสเกลเหรอ บอยสเกลป่ะเก้าสิบเนี่ย
Hi from America. Hi.
ไฮ
Hi.
เป็นคนไทยป่ะครับเนี่ย
Hi. จ๊ะเอ๋
เขาบอกให้อยู่นั่งดีๆเดี๋ยวเสื้อเปิด
เขาหรือใคร
อยู่อยู่อยู่เสื้อเขาปิดกันอยู่
เขาหรือยู
ไม่เขาไม่ได้ใส่เขาเสื้อเดรสนี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าใครบอกให้อยู่
อืม ในไลฟ์
ไม่เป็นไรค่ะพี่ก๊อตไม่ห่วง
ห่วงครับแต่ว่ายังไม่เห็นไง มองไม่ทัน ครับ ก็ไปโคราชขับรถเองหรือเปล่าเปล่าครับผมมีรถตู้ครับ ผู้หญิงเหมือนนักแบดมินตันเลย
อ๋อจริงๆแล้วเป็นนักเทนนิสค่ะ ล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะเป็นนักแบด
อยู่เล่าสิว่าอยู่เป็นนักแบด อะไรยังไงเล่าสิเล่าสิ
เป็นนักแบดมินตันไงนักแบดอะไรยังไง
ไม่หมายถึงว่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้น
อ๋อ นักแบดมินตันก็คือเป็นตั้งแต่เด็กเลยค่ะตั้งแต่ห้าขวบค่ะทุกคนพี่อะ
เขาบอกเคยแข่งกับพี่ริชชี่ด้วยค่ะแพ้ราบคาบเลยอ้าวใครอ่ะ
เอ้าน้องเป็นใครอ่ะ
น้องแนะนำตัวหน่อยซิว่าชื่ออะไรเคยแข่งกับพี่ริชชี่เนี่ยแนะนำตัวหน่อยซิ
ไหนไหนแข่งตอนแข่งกับพี่ตอนกี่ขวบ
ไหนฮะแนะนำตัวซิเมื่อกี้ใครที่
ไหนแนะนำตัวหน่อยสิคะ
บอกว่าแข่งกับพี่ริชชี่แนะนำตัวหน่อยเร็ว ที่รังสิตเป็นเจ้าภาพค่ะสักสองสามปีแล้วหุย ชื่ออะไรแนะนำตัวได้ไหมครับ
อ๋อ
ชื่อรายการก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะคะขอคิดก่อนมันคือกีฬามหาลัยใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย
เคยดูริชี่แข่งกับเมรัชนก
อ๋ออันนั้นตีแบบตอน ตอนคู่กรรมใช่ไหมคะ
เป็นตีแบบอีเวนต์ใช่ไหม
ตอน ใช่ใช่ไปเปิดเปิดพิธี
อืมทุกคนครับตอนนี้
อิวกับลิใครเก่งกว่ากันคะพี่อิวเป็นหญิงคู่กับคู่ผสมค่ะส่วนหนูเป็นตีเดี่ยวค่ะ แต่ถ้าพูดถึงความเทพก็ต้องพี่อิวอยู่แล้วค่ะพี่อิวเคยได้แชมป์ประเทศไทยชนะแบบ ระดับประเทศระดับ เอเชีย พี่อิวเก่งมากค่ะ
สบายดีจากสปปลสบายดีทำไมเขาต้องตอบอย่างนี้ป่ะสบายดี
สบายดี
สบายดี
สบายดีบอ
หน้าเหมือนกันเลยเขาบอกหน้าเราเหมือนกันนะ
ไม่เห็นเหมือนเลย
จริงเหรอ หน้าเหมือนกันไหมครับทุกคนลองอยู่เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ประมาณนี้ประมาณนี้เออ เข้ามาหน้าเท่าๆเราจะอยู่หูอยู่หน้าเล็กนิดเดียวโอ้ยระวังระวัง
อุ้ย หน้าทิ่มไปเลย
ทุกคนครับดูหน้าเหมือนกันไหมฮะ เหยียบเหยียบเออประมาณนี้ เออ
งุ้ยอย่าห้ามเข้าใกล้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหยียบให้มันกล้องนี้มันไอ้นี่มันไม่หลุด
ห้ามเข้าใกล้เหรอ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เออประมาณนี้ทุกคนหน้าเหมือนกันไหมครับไหนลองแคปไว้แคปไว้นะ แคปไว้นะฮะเหมือนกันไหมยิ้มยิ้ม ยิ้มเห็นฟัง ยิ้มยิ้มตาหยี ทำคิ้วขมวดดิ คิ้วขมวดอย่างเงี้ย เครียดเครียดทำหน้าเครียด
เขียนแล้ว <laughs> โดนตีเลยโดนตีเลยโดนตีเลย ไปแล้วแล้วนะ
มีคนคอมเมนต์ว่าพี่ที่เล่นคู่เวรปะคะใช่ครับใช่
ไม่ใช่พี่เล่นคู่กรรม
อันนี้คู่กรรมอันนี้คู่เวรเล่นคู่เวร
พี่เล่นคู่กรรม
อืมใช่นี่ยูเอามาถืออย่างนี้แหละ
ค่ะ
อย่างนี้แล้วทำหน้าอย่างนี้ กล่องเล็กในตะกร้าหมดแล้วเหรอ <gasps> เดี๋ยวลองดูสิ
จริงเหรอคะ ยูใส่ไปเท่าไหร่
จำไม่ได้เลยอ่ะ เอ้า โทรผิดปะ
อืมโทรมาทำไม อืมของเขากำลังสามพันเลยแม่ทำเขาค้าง
หลุดอีกแล้ว
เฮ้ยทุกคนอย่าไปไหนนะของหนู
ไม่ยูเปิดยูปิดแล้วเปิดใหม่ก็ได้ถ้าเดี๋ยวรอรอยอดมันลดแล้วค่อยเปิดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
โอเค
เออกล่องเล็กหมดแล้วเดี๋ยวเติมสินค้าก่อนนะ ดังนะคะ
เขาบอกว่าเป็นแฟนกันหน้าเหมือนกันคือเนื้อคู่แต่ไม่นี่เพราะว่าหนูว่ามีคนที่หน้าเหมือนกันมากกว่าหนู
อืม อย่าอย่าพูดไปเรื่อยอีกแล้วดูนะครับพูดไปเรื่อยอีกแล้ว
หนูบอกแล้วว่า ไม่ก็มันเหมือนจริงๆ
มันไม่เหมือนอยู่
ทำไมยูถึงไม่อยากเหมือนพี่เขาน่ารักเลยตาย
ไม่แต่มันเป็นคนอื่นไง
อ๋อก็คล้ายไงคล้าย
อืม
คล้ายอ่ะคล้ายนิลปัดกับหมอป่า
งง ก็ขายคอนโดได้ยัง ยังเลยครับแต่ก็มีคนมาถามครับแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเอเจนต์นะครับแล้วคือจริงๆอ่ะ ห้องผมอ่ะฝากเอเจนต์มาเยอะมาก เหมือนเหมือนฝากเอเจนต์ไปเป็นสิบคนแล้วแต่คือมันก็ยังแบบยังไม่เจอเจ้าของเนาะคือบางทีอะไรพวกนี้มันต้องเจอ เขาเรียกว่าอะไรเจอเนื้อคู่สินค้าพวกนี้เนาะมันไม่ได้ขายง่ายแต่มันก็ รอเนื้อคู่นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขายต่อไป นะฮะใครที่มีเพื่อน หรือว่ามีคนรู้จักหา หาที่พักอยู่ก็เข้าไปดูในโปรไฟล์ผมได้มีลงขายคอนโดด้วย นะฮะราคาดีราคาดีราคาอย่างนี้แบบ ถ้ารถไฟฟ้าเสร็จเมื่อไหร่นี่คุ้มมากผมบอกเลยแบรนด์ดีด้วยยังไงปล่อยเช่าหรือว่าถือเก็งกำไรถือยาวๆถือเป็น asset อะไรเงี้ยก็คุ้มครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าเราจะมาลองแบบ
เย็น
ผสมใส่น้ำแข็ง แล้วก็ใส่อะไรที่เราอยากอยากผสมลงไป
เรารู้ละเราอยากไม่เรา
ใส่มะนาวอะไรเงี้ยเห็นมีคนพูดแล้วน่าลองนะ
ใช่ใช่เหมือนเขาทำเป็นชามะนาวก็ได้หรือทำเป็นชานมก็ได้
เออเดี๋ยวพวกเราลองใส่นมใส่มะนาวดีกว่าใช่
รอบหน้า
กาแฟมาเมื่อไหร่ใกล้แล้วนะครับทุกคนสิ้นเดือนนี้
ชื่อลิชี่น่ารักจังขอบคุณค่ะ
อืม ทุกคนได้ยิน
ฟ้าผ่ารุนแรงมาก
ได้ยินได้ยินเสียงฝนไหมได้ยินเสียงฝนไหมข้างบน
มันคือฟ้าผ่าค่ะทุกคน
ใช่ใช่ได้ยินไหมได้ยินไหม
อย่าไปสาบานกับใครเขานะคะ
เออ ยูถือสิยูถือ อ่ะแคป สแนป อยู่เอาหน้าไม้ใกล้เอาหน้าไม้ใกล้ เอาเอาของลงกันเลยยิ้มยิ้ม นี่กระพริบตา ข้าง ทำงี้ทำงี้ อยู่กล้องเราด้วยดิ นี่สแนปอ่า ชอบแพ็กเกจมากน่ารักกรุบกริบขอบคุณมากครับ